สิบบาทแล้วก็มาอันนี้ก็อยู่ในสิบบาทเนาะบอกก่อนเลยว่าสิบบาทนี้ไม่รับซื้อนะคะสิบบาทกาญจนา กาญจนาเนี่ยไม่รับซื้อทุกชนิดราคานะคะกาญจนาก็จะมี ยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบห้าห้าสิบ หนึ่งบาท สองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทค่ะเหรียญกาญจนาเหรียญช้างชนช้างนี่ค่ะที่หลายคนเรียก นะคะ ไม่รับซื้อค่ะไม่รับซื้อทุกหน้าเหรียญทุกชนิดราคานะคะบอกเลยเหรียญกาญจนานะคะไม่มีการรับซื้อ ต่อมาจริงๆต้องปีสามหนึ่ง สิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งนะคะรับซื้อห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท สิบบาทตังทอนแบบนี้ค่ะดูเพียงพศจริงๆดูเพียงพศเท่านั้นเลยนะคะอันนี้สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง รับซื้อเหรียญละหกสิบบาท เนี่ยตังทอนธรรมดาเลยรับตังทอนมาแล้วก็พลิกดูพศเนี่ยค่ะสองห้าสี่หนึ่งได้เหรียญละหกสิบบาทเหรียญกาญจนาไม่รับซื้อ สองห้าสี่สอง สิบบาทสองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท สิบบาทสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท สิบบาทสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท สิบบาทสองห้าห้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ ซื้อขายเหรียญไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นห้ามโอนเงินเด็ดขาดทุกกรณี นะคะร้านรับซื้อจริง ไม่มีการโอนเงินใดๆทั้งสิ้นค่ะ คนขายต้องได้เงินนะคะคนซื้อไม่มีโอกาสได้เงินนะคนซื้อเนี่ยต้องเอาตังค์มาจ่ายนะไม่ใช่ว่าคนซื้อแล้วคุณก็ยังจะโอนเงินให้เขาเขาทั้งที่เขาจะซื้อของคุณคุณจะขายของคุณก็ยังเอาเงินเอาโอนเงินให้เขาแบบนั้นไม่ถูกต้องนะคะไม่ใช่นะคะ ห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณีค่ะคนขายต้องได้เงินเท่านั้นนะคะอย่างถ้าร้านที่รับซื้อจริงนะไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นและก็อีกกรณีหนึ่งร้านรับซื้อจริงนะคะราคาจะไม่ได้สูงไม่ได้สูงเวอร์เลยนะคะไม่ได้แพงเลย ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนไม่เป็นความจริงนะคะไม่เป็นความจริงราคาที่เหรียญที่หายากยากยากสุดๆเลยนะคะเหรียญที่ตัวติดผลิตน้อยนะคะเหรียญหายากก็ราคาแบบก็หลักหมื่นหลักหมื่นจริงแต่ต้องเป็นเหรียญเชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยเห็นหรอกไม่ใช่ว่าเหรียญที่ทุกบ้านมีทุกคนมีแล้วเขาจะมารับราคาเป็นหมื่นเอาคิดง่ายๆเอาลองคิดดูเองแล้วกันว่า ทุกคนเขาก็มีกันแล้ว แล้วจะมาซื้อราคาเป็นหมื่นนี้ก็รวยกันหมดประเทศแล้วไม่มีคนจนนะเอาง่ายๆคิดเอาเอาทิ้งให้เป็นข้อคิดอะนะคะก่อนจะโอนเงินคิดสักนิดนึงว่าเป็นไปได้ไหมนะคะยังไงก็ห้ามโอนเด็ดขาดเลยทุกกรณีนะคะไม่มีการโอนเงินทำใบอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ ร้านรับซื้อจริงนะคะเน้นย้ำร้านที่รับซื้อจริงไม่มีการโอนเงินทำใบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถ้ามีการให้โอนเงินคือมิจฉาชีพ